สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel ส่วนนี้เราก็มาอยู่กับเกม Honkai Star Rail กันอย่างเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำกิจกรรมใหม่นะครับ ที่ตอนนี้เนี่ยอัปเดตเข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่เลยเพื่อนๆ การแข่งขันซูเปอร์ลีกแห่งเมืองโบลเดอร์นะครับ ก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ วิธีเข้าร่วมเนี่ยก็ง่ายๆนะครับ กดเข้าร่วมตรงนี้เลย และเพื่อนๆจะสามารถทำการวาร์ปมาได้เลยนะครับ อ่ะนี่ครับ พอวาร์ปมาเสร็จปุ๊บ ก็เข้ามาคุยกับดรดิกนะครับ คนที่เราเคยทำภารกิจ แต่ตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นอีเวนต์พิเศษเพิ่มเติมนะครับ อ่า พอเข้ามาคุยปุ๊บ เราก็กดอยากเข้าร่วมแข่งขันครับ สำหรับการแข่งขันของอีเวนต์นี้ มันจะมีแบ่งเป็นทั้งหมด ห้า ระดับด้วยกันครับ โดยเริ่มจากระดับง่ายสุดนะครับ รุ่น Featherweight แล้วก็ไล่มาเป็น Lightweight Welterweight Middleweight และสุดท้ายนะครับ อันดับสูงสุดรุ่น Heavyweight ครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ มันจะอยู่ถาวรเพื่อนๆ โดยการเคลียร์ครั้งแรกนะครับ เพื่อนๆก็จะสามารถรับของรางวัลตามที่เขียนของแต่ละรุ่นได้เลยนะครับ อย่างเช่นถ้าเพื่อนๆเคลียร์รุ่น Featherweight นะครับ ก็จะได้เพชร ยี่สิบ เม็ด หนังสือ อี เอ็กซ์ พี นะครับ แล้วก็เครดิต หมื่น นะ โดยพวกรางวัลเคลียร์ครั้งแรกอันนี้เนี่ยมันจะเป็นอันที่อยู่ถาวรนะครับ ส่วนกิจกรรมที่มีจำกัดเวลาคืออะไรนะครับ ก็คือตรงนี้เลยเพื่อนๆ เป้าหมายท้าทายขวาล่างตรงนี้นะครับ มันก็จะอยู่จนจบ patch หนึ่งจุดศูนย์ เลยนะครับ หรือว่าจน Jingyuan ออกนั่นแหละเพื่อนๆ ก็พอลองกดเข้ามาดูเนื้อหากิจกรรมนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันไม่มีด่านอะไรพิเศษเพิ่มเติมนะเพื่อนๆ อย่างเช่นรุ่น Featherweight หรือว่าระดับง่ายสุดนะครับ ก็จะมีภารกิจให้เราเคลียร์ภายใน สามสิบ รอบ สิบห้า รอบ แล้วก็ แปด รอบนะครับ โดยถ้าเพื่อนๆเคลียร์ได้ภายใน แปด รอบนะครับ ก็จะสามารถรับของรางวัลทั้งหมดตรงนี้ได้นะ และสำหรับเพื่อนๆคนที่ตัวไม่ดีตัวไม่พร้อมเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะของรางวัลที่ดีที่สุด Stellar Jade เนี่ย คือเงื่อนไขมันโคตรง่ายเพื่อนๆ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยต้องเคลียร์ได้จบภายใน สามสิบ รอบอยู่แล้วนะครับ โดยภารกิจยากสุด แปด รอบก็อาจจะตึงมือนิดนึง แต่ถ้ามีการจัดทีมนะครับ แล้วก็รู้เทคนิคเนี่ย มันก็ไม่ยากเกินความสามารถของเพื่อนๆแน่นอนนะครับ และพอลองมาดูระดับต่อมานะครับ เงื่อนไขเนี่ยมันก็เหมือนกันหมดเลยเพื่อนๆ นี่ครับ พูดง่ายๆก็คือทุกรุ่นการสู้ ถ้าเราเคลียร์จบภายใน แปด รอบเนี่ย ก็จะสามารถรับของรางวัลทั้งหมดตรงนี้ได้นะ และสุดท้ายรางวัลใหญ่ครับ ถ้าเราเคลียร์ครบทั้ง ห้า รุ่นนะครับ เพื่อนๆจะสามารถรับ Track of Destiny ได้เพิ่ม หนึ่ง อันจากตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคก็สำหรับ ข้อมูลอีเวนต์นะครับมันก็จะประมาณนี้เพื่อนๆอ๋อและสิ่งที่เพื่อนๆต้องรู้เพิ่มเติมนะครับสำหรับอีเวนต์นี้เนี่ยเราสามารถสู้กี่รอบก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากลองทีมเนี่ยสามารถกดทีมลองไปก่อนได้เลยนะแล้วถ้ามันไม่ผ่านยังไงเนี่ยเพื่อนๆสามารถมาซ้ำได้นะครับอ่ะก็มาเดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูเลยดีกว่าสำหรับรุ่น Welterweight นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันเปิดเพียงแค่อันเดียวนะสำหรับระดับความยากเนี่ยต้องรอเปิดในวันถัดๆไปนะครับโดยมันจะเปิดวันละหนึ่งรุ่นเพื่อนๆก็หลังจากเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะได้รับ buff พิเศษเลยนะครับ โดย buff แรกที่เราได้เนี่ยเมื่อเข้าสู่การต่อสู้จะเพิ่มจุดอ่อนประเภทเดียวกับเป้าหมายฝ่ายเราที่อยู่ในการต่อสู้แก่ศัตรูเป้าหมายหนึ่งจุดอ่อนนะครับก็สำหรับ buff อันนี้นะ <laughs> ผมว่ามันคล้ายๆกับ Silver Wolf แบบเพื่อนๆทีมเรามีประเภทอะไรอยู่นะครับมันก็จะสามารถสุ่มเพิ่มจุดอ่อนให้กับศัตรูได้นะครับ โอเคก็สำหรับ buff ตรงนี้เนี่ยมัน fix นะเพื่อนๆคือไม่ว่าจะเข้ากี่รอบเนี่ยก็จะเป็น buff นี้ตลอดนะครับโดยเทคนิคการเล่นนะครับเขาก็มีเขียนบอกนิดนึงนะให้เน้นการโจมตีจุดอ่อนของศัตรูเพื่อชิงความได้เปรียบนะครับ โอเคก็มาเดี๋ยวเราลองมาจัดทีมนะครับอ๋อใช่แล้วก็สำหรับใครที่ตัวละครไม่ดีนะครับตรงนี้เนี่ยเขามี Jingyuan นะครับให้เพื่อนๆยืมด้วยนะโดยเซตที่เขาเตรียมมาให้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ Attack หนึ่งพันแปดร้อย นะครับอัตราคีห้าสิบสี่ Damage คีเจ็ดสิบสามนะครับแล้วก็มี Light Cone ให้ด้วยนะแต่อันนี้ก็อัพไม่เต็มนะครับเลเวลหกสิบห้านะ ซึ่งแน่นอนว่าผมไม่ยืมนะครับเพราะว่า <laughs> Jingyuan ของผมเนี่ยดีกว่าแน่นอนนะ โอเคก็มาผมใช้ Jingyuan นะครับแล้วก็น้องทิงหยุนเขาบอกให้เน้นโจมตีจุดอ่อนใช่ไหมก็เดี๋ยวผมใส่เป็น seele แล้วกัน แล้วก็อีกหนึ่งตัวผมใช้เป็น อ่า เอ็ม ซี ไฟแล้วกันครับก็หลังจากที่เพื่อนๆจัดทีมพร้อมแล้วนะครับก็สามารถกดเริ่มสุ่มได้เลยครับ อ่านี่เวลาสุ่มก็จะเป็นแบบมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าตัวละครที่มันสุ่มออกมาเนี่ยคือมันจะล็อกอยู่แล้วเพื่อนๆเล่นกี่รอบนะครับก็จะเป็นตัวนี้เสมอนะและหลังจากที่เราชนะศัตรูได้นะครับก็จะสามารถรับ buff พิเศษเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ โอเค ก็บอกเลยว่าอันเนี้ยเอาจริงไม่ยากเพื่อนๆไปเดี๋ยวผมก็ buff
諸悪退散。
Jingyuan ผมนะครับแล้วก็หวดไปเลย โอเคครับเรียบร้อยนะครับ อ่ะจบครับ <laughs> wave แรกง่ายแบบนี้เลยเพื่อนๆก็หลังจากที่เราเคลียร์ได้นะครับก็จะได้รับ buff เพิ่มเติมนะและวิธีการนับรอบของคอนเทนต์นี้นะครับก็คือถ้าเราเริ่มรอบไหนไปแล้วอะต่อให้เราเล่นยังไม่จบรอบนะครับมันก็จะนับรอบนั้นว่าเป็นหนึ่งรอบนะครับอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยผมใช้ไปหนึ่งรอบแล้วนะและเมื่อสักครู่ที่เราชนะศัตรูแล้วเราได้รับ buff เพิ่มมานะครับเพื่อนๆก็สามารถมาตรวจสอบตรงนี้ได้นะอันใหม่ที่ผมได้เพิ่มมาเนี่ย Imperial นะครับเมื่อทำลายจุดอ่อนของศัตรูเป้าหมายและจุดอ่อนทั้งหมดของเป้าหมายดังกล่าวถูกทำลายแล้วจะเกิดเอฟเฟกต์ debuff และ damage ต่อเนื่องนะครับก็มาเดี๋ยวลองดูนะครับว่าเป็นยังไงนะไปเริ่มเลยอันนี้เนี่ยก็ล็อกแล้วเหมือนกันครับจะเป็นตัวนี้ อ่านี่เลย <laughs> โอเคไปครับ
鬱陶しいわね。
อ่ะก็ลองดูนะครับว่าเราทำลายแล้วจะเป็นยังไงนะ
いや、あの世に送ってやる。
โอเคเห็นปะ คือ buff ที่เราได้มาสักครู่นะครับถ้าเราทำลายจุดอ่อนของเป้าหมายแล้วนะครับเอฟเฟกต์จุดอ่อนบนหัวของเป้าหมายทั้งหมดเนี่ย
早く早く試し切
มันก็จะทำงานหมดเลยนะ อ่ะลองดูอีกทีครับ นี่ครับเห็นปะตัวเลขเนี่ยคือระเบิดแตกหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นอีเวนต์รอบนี้เนี่ยจริงๆไม่ยากเพื่อนๆขอเพียงแค่เราทำลายจุดอ่อนของศัตรูให้ได้นะครับคือจบเลย อ่ะก็หวดไปครับ เนี่ยทำลายจุดอ่อนนะครับ
あの世に送ってやる。
ระเบิดตายหมด
和をもって尊しとなす。
โอเค แต่ตัวนี้เนี่ย น่าจะต้องเก็บด้วย damage แล้วล่ะ อ่ะได้อยู่ครับเรียบร้อยนะครับ หลังจากเคลียร์ห้องสองเสร็จนะครับ buff ที่สามที่เราได้ buff โฮนนะครับเอฟเฟกต์ทำลายล้างของเป้าหมายฝ่ายเราเพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเคก็มา ต่อเลยครับ อย่างที่บอกไปนะครับ key ของ
話し合いましょう。
รอบนี้เนี่ยคือเราต้องทำลายเกราะเป้าหมายให้ได้นะเพื่อนๆ
めんどくさいやつ。はあ？
โอเคหวดไปครับ ไป เน้นโจมตีทำลายจุดอ่อนไปก่อน โหเดียว <laughs> เราก็ต้องถึงระดับหนึ่งด้วยนะโอ้โหมอนตบหนักมาก งั้นเดี๋ยวผมต้องเก็บนี่ก่อนแล้วล่ะ
いや、あの世に送ってやる。客をもてなさないと。うっとうしいわね。
อ๋อใช่แล้วก็นอกจากนี้นะครับมันมีเทคนิคเสริมด้วยเพื่อนๆคือสมมุติว่าเราเล่นแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยตานี้มันไม่ค่อยโอเคเลยแบบ
早く早く試し切りを。
Jingyuan ผมตอนนี้เนี่ยโดนกักขังอยู่นะครับทำให้มันไม่ได้ turn แล้วก็เทพสายฟ้าเนี่ยมันก็โดนผลักไป turn ต่อไปนะครับซึ่งวิธีแก้เนี่ยง่ายมากเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถกดล่าถอยนะครับ นี่ครับออกมาได้นะแล้วกลับเข้าไปสู้ใหม่ได้ด้วยครับ เห็นปะ <laughs> เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นกิจกรรมแรกที่ผมว่าเกมอ่ะอยากให้ทุกคนผ่านได้อยู่แล้วนะครับ
めんどくさいやつ。い
อ่ะโอเคหวดไปนี่เห็นปะ
あの世に送ってやる。
ขอแค่แตะเกาะได้นะคือจบเลยจริงๆสำหรับคอนเทนต์นี้นะครับ
楽にしてあげる。蝶と共に散れ。
หวดไปครับ seele
スターリーファントム。
โอเคอันนี้เดี๋ยวผมให้ ทิ้งหยุ่นนะแล้วก็ โจมตีไปเรียบร้อยครับ อ่ะเหลือแค่บอลละ
しつこい。
โอเครอบนี้ Jingyuan เราไม่โดนกักขังนะครับ สบายแล้วแบบนี้ แตกไหมโอ้โหไม่แตกนะครับต้องรออีก turn หนึ่งไม่เป็นไร รอบนี้น่าจะแตกชัวร์ไป เรียบร้อยครับ <laughs> ขอแค่เบรกเกาะได้จริงๆเพื่อนๆก็สามารถผ่านได้แล้วนะครับมารอบสุดท้ายครับ สำหรับ buff เมื่อสักครู่ที่เราได้นะครับ buff สุดท้ายหลังจากเป้าหมายฝ่ายเราทำลายจุดอ่อนของศัตรูเป้าหมายใดก็ได้ความทนทานของฝ่ายศัตรูทั้งหมดจะถูกลดทอนเหลือศูนย์และจะติดสถานะทำลายจุดอ่อนตามประเภทที่สอดคล้องกัน โอเค ไปเลยครับหลักการเล่นเนี่ยก็เหมือนเดิมเพื่อนๆเน้นทำลายจุดอ่อนครับ
めんどくさいやつ。
อ่ะไปสำหรับห้องสุดท้ายนะครับถ้าเราลองมาดูธาตุของบอสนะคือด้านขวาเนี่ยมันมีแพ้กายภาพอยู่นะครับแต่ว่าไม่มีแพ้ไฟเพราะฉะนั้นผมต้องเอา seele เนี่ยเน้นตีตัวด้านขวาก่อนนะครับ
早く試し切りを。は
แล้วเอา เอ็ม ซี เราอะไปตีตัวด้านซ้ายนะ
は
โอเค
機を逃してはならぬ。
หมดไปครับ
内定よ、ここへ。
話し合いましょう。
さまつな傷。
เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย
俺が守る。
หมดไหมครับเราต้อง balance เกราะ
えいや、
อ่าสวยอันติมาแล้ว
楽にしてあげる。
ผมว่าแบบนี้เลยดีกว่า
蝶と共に散れ、
เกี่ยให้เท่าครับเกี่ยให้เท่า
スターリーファントム。
โอเค ตายไหมไม่แตก ไม่เป็นไร อีก turn หนึ่งน่าจะเคลียร์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่ะต่อไป
陛下に慈悲なし。
เรียบร้อย ปิดฉาก
切る。
私が怖いの？
seele เอาไงดี
はあ？
หมดไปครับ
客をもてなさないと。
แล้วก็ buff เลยไหม buff เลยแล้วกัน
諸悪退散。
ตายไหม โอ้โหเลยนิดเดียว
私に続け。
ได้อยู่ได้อยู่
千の珍奇をもって鼓舞一心同期。
内定よ、ここへ。
ลูกพี่ เรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้นะครับก็จบแล้วอีเวนต์สำหรับวันแรกนะครับเพื่อนๆแล้วเราก็สามารถมารับของรางวัลได้นะครับนี่รับให้หมดเลยก็จบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับอีเวนต์วันแรกนะครับจะเห็นได้ว่าเอาจริงๆอีเวนต์นี้เนี่ยมันไม่ยากเลยครับเพียงแค่เราต้องพยายามทำลายจุดอ่อนของศัตรูให้ได้นะครับเพราะ buff ที่ได้มาของวันนี้เนี่ย มันช่วยเสริมทำลายจุดอ่อนแบบมหาศาลมากๆนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันก็ขอให้เพื่อนๆสนุกกับอีเวนต์ใหม่นะครับแล้วก็เคลียร์ได้รับของรางวัลทั้งหมดกันทุกคนนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับ
誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。奇跡を運